ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันเล็กนะคะ อยู่ในป่าอีกแล้ว เล็กไม่ได้เก็บเห็ดเหลืองมานานหลายอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้มาเจอเห็ดเหลืองโดยบังเอิญนะคะ ป่านี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะพาเก็บเลยอะเพราะว่าเขาเกิดค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตรงด้านหน้าแล้วก็มีเลยไปด้านโน้นอีก ว่าไม่ได้เก็บเห็ดเหลืองมาหลายอาทิตย์แล้วอะแบบเจอแบบนี้ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเขาเกิดเยอะมากๆนะคะ แล้วดอกนี่สวยมากๆเลย ดอกสวยมากๆเลย สวยมากๆเลยทุกคน นี่ฝั่งนี้งามมากๆ ถ้ากำลัง <laughs> แทะ ถ้ากำลังแทะเลย อ้าวเรามาแย่งมดอีกแล้วทุกคน มดเกิดตรงนี้ มดเกิด เห็ดมาเกิดตรงมดพอดี ว้าว ขาใหญ่มากเลย ไม่ได้เก็บเห็ดเหลืองนานแล้วดีใจมากทุกคน ที่เจอเห็ดเหลืองวันนี้ ดอกเล็กๆก็ยังมีอยู่นะคะ ยังแบบเหมือนกำลังเกิดอะเหมือนเพิ่งเกิด นี่ เล็กขอเลือกเก็บดอก ใหญ่ๆนะ แหวกแหวกแหวก เกิดไม่แหวกก็ไม่เจอ อู้เสียดายจัง ดอกมันยังเล็กอยู่อะ บางทีก็แบบ อันนี้เหมือนตัวอะไรเหยียบ สวยมาก นี่ตรงนี้สวยค่ะทุกคน สวยมากเลย ดอกเล็กๆกำลังเกิดก็มีนะคะ บังเอิญมากเลยมาเจอตรงนี้ <laughs> ไม่คิดว่าเขาจะเกิด นี่ค่ะ ใต้สน นี่อีกทุกคน อยู่ไม่ไกลจากทางมากนะ ได้ยินเสียงรถใช่ไหมคะ ทุกคนจ๋า <laughs> อุ้ยสงสัยจะต้องเก็บ เดี๋ยวเล็กเก็บใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวเล็กเก็บใส่ตะกร้าก่อนนะแล้วค่อยตัดขาทีหลังทุกคนเพราะว่า มันเยอะแล้ว มันค่อนข้างที่จะเก็บยากอะ ตั้งกล้องไม่ได้แล้วก็ เก็บค่อนข้างลำบาก แต่อยากถ่ายให้ดูว่ามันเยอะแค่ไหน น้องมะลิโทรมาค่ะเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดกับน้องอีก <laughs> น้องเขาก็ทำงานค่ะเพิ่งเลิกงานกลับมา อยากเข้าป่ากันอะ คือแบบเก็บแล้วก็ไม่มีที่ขายหรอกแต่ว่า เราอยากเก็บ ฝากคนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเก็บไปฝากเพื่อนอีก ก็ยังไม่รู้ว่า น้องเจ้ยเขาจะมีที่ ขายให้อีกไหม เพราะน้องเขาเก็บเห็ดขายไง เต็มเลยอ่ะ โชคดีมากที่มาเจอกลุ่มนี้ โอ้ตะกร้าทับ มันต้องแหวกอะทุกคน ไม่แหวกแล้วมัน เก็บไม่ได้เลย ว้ายดอกเล็กๆเต็มเลยอะ เยอะมาก คือเห็ดปีนี้เห็ดอะไรก็เยอะอะทุกคน เห็ดเหลืองก็เยอะ เห็ด ผึ้งก็เยอะ ตัวทากเข้ามานอนอยู่ในนี้เลย ทากเอเลี่ยนเนี่ย โอ้ย ปล่อยให้ทากกินเถอะดอกเนี้ย นี่ไง เต็มเลยทุกคน ด้านนี้อีก เห็ดมะนาวก็มี คือตรงนี้เล็กไม่รู้ว่าเขามีเห็ด มันปูอยู่ปกติเล็กจะเดินไปดูเห็ดผึ้งหวานด้านโน้นไงคะ บังเอิญแบบขึ้นเดินขึ้นจากไหลถนน อีกด้านหนึ่งค่ะ บังเอิญมากมาเจอ แปลว่าไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดตรงนี้ คราวนี้เล็กก็รู้ทุกปีแล้วค่ะว่าเขาเกิดตรงนี้เนาะ เล็กยืนแบบ ก้งโค้ง มันนั่งไม่ได้นะทุกคนมันมี ต้นสน เก็บค่อนข้างยากค่ะทุกคน เดี๋ยวเล็กขออนุญาตเก็บก่อน
เฟียเก็บแล้วเก็บเปล่า
เก็บไม่เป็น
ไปดูพลกะ ป้าเล็กขอเก็บนะอย่างนั้น
เออ
เอา
เก็บไม่เป็นหรอก
ป้าเล็กลืมใส่ถุงมือเลย
เก็บไปดูสิน่ะมีปะ
เธอดูไปตรงนั้นน่ะ
Vadå?
โอ้สวยจังเลยเฟีย
ตะมุตะมิตะมุตะมิ
เฮ้ยไม่เน่าเลยเฟียยัตเตอร์ฟีน
โอ้ปะ
เนี่ยสวยมากเลย
ป่านี้ค่อนข้างจะเห็ดตัวนี้เยอะค่ะ
สวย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 
ถ้าพี่เล็กจะดูเห็ดดินตรงนั้นนะพี่เล็กที่บอกว่าเห็ดดิน
คือเห็ดดำเขาเกิดแล้วเราก็ต้องเก็บไงมะลิ
ใช่ไหม
เห็ดดำเกิดแล้วทุกคนดู สวยมากเลย
นี่ไงพี่เล็กเอาไม่ใช่เห็ดดำเนี่ยไม่ใช่
อันนี้เรามาทาราพีกันใช่ไหม Plocka?
Nej.
เก็บไม่เป็นหรอกเปียนอ่ะ
Kan du plocka? Ja, titta. Ja, tack! Kan du ge till mamma?
เอ๊ะพี่เล็ก
ป้าเล็กยัง
น่ารักจังเลยนี่
<laughs> อุ้ยสองดอกเลย ทุกคนดูดิ เราอยู่ตรงใกล้ๆรถเองนะ มะลิเก็บเลยมะลิเก็บเลย เก็บสองดอกเห็นไหมน่ะ เอาเห็ดแล้วก็เห็ดไอ้นั่นเกิดอยู่ข้างๆอ่ะ
เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดเหลืองป่ะน่ะ หรือไม่ใช่
ไม่ใช่เห็ดเหลือง กินไปทั่วเด้อ
ไอ้แน่ไม่ใช่ อันนั้นมันคือซันโซป
อืมอันไหนอะลูก เต้น หนูเก็บแบบว่าโหดร้ายมากเลยนะพี่เล็กหนู
นี่แหละเก็บอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเยอะมันเยอะมันเยอะเอานี่หั่นขานี้หน่อยหั่นขานี้ก่อนอู้อันนี้เห็ดผึ้งขาลายทุกคน
ไม่พิถีพิถันอย่างพี่เล็กเด้อ
เห็ดผึ้งขาลายดอกเล็ก ๆ นี่เก็บนะคะ ดอกใหญ่ไม่เก็บละ เห็ดผึ้งขาลายดอกเล็กนี่เก็บนะคะ ดอกใหญ่ไม่เก็บ เป็นเห็ดผึ้งขาลาย อัดโซบนะคะ วันนี้มาเก็บเห็ดกับมะลินะคะ <laughs> กับน้องมะลิกับน้องเฟียใหญ่มากเลยทุกคน ดูซิว่าจะรอดไหม เป็นเห็ด เห็ดผึ้งหวาน หมวกสีแดงนะคะ รอดเห็นไหม แต่ว่ารังผึ้งเขาแก่มากแล้วนะคะ นี่
แข็งมากเลยอ่ะ
เออพี่ว่ามันยังกินได้อยู่
พี่เล็กเอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ก็ไปนี่แหละไปแกง ใช่ไหมแต่พี่ก็
มันแข็งเลยนะพี่เล็กอ่ะจับดู ไม่มีหนอนด้วย
มันยังมัน
อ่ะ แข็งมากแล้วก็ไม่มีหนอนด้วย
เออแต่รังผึ้งมันเริ่มแก่ไง
เออ โอ้แต่ขามันไงหนูว่าขามันอร่อยไม่ชอบกินขามันเหรอ
ชอบ
หนูกินแต่ขาบางทีน่ะดอกมันบ้างมันจะเละๆมัน
ดอกแก่ๆพี่ก็ไปทอดเธออร่อย นี่ทุกคนเห็นไหม ดอกเขาแบบว่าไม่มีหนอนเลยนะคะหนอนไม่เจาะ แต่ว่าจะเอารังผึ้งออกอ๋อพวกไอ้นี่ใช้ไม่ได้แล้วค่ะรังผึ้งอะไรนะหมวกมันโดน หนอนเจาะไปละ แต่ขาใช้แถวนี้มันจะเป็นแบบว่า
ป้าได้เห็นไหม
เป็นภูเขาเป็นเนินขึ้นมานะ มันมองเห็นเห็ดง่ายมากๆเลย เป็นป่าของน้องมะลินะ <laughs> นี่ อุ้ยเน่าอ่ะหนอนเจาะ ทุกคนจ๋าเน่าอ่ะ เฮ้ยใช้ได้ ทุกคนไม่ต้องเสียดายนะเวลาเล็กตัดอะ ตัดเยอะนิดนึงเพราะว่าเห็ดมันไม่สวย ไหนดูดิดอกนี้สวยไหม โอ้น่ารักใครเจอเฟียเหรอ
เฟียเจ เป็นแต่เอามาน้ำยุงมาหาเห็ดเป็น
น่าเดินมากเลยเนาะ ป่าสวยมากเลย
อ๋อ
เฟีย
Plockar den upp?
Du får plocka.
Ja.
Så fin.
Konstigt.
Nej. Fia, titta. Trattkantareller.
Nej men, jag kan inte det.
Mm.
Jag bryr mig inte om dem.
Nej men! <laughs> โอ้ไปเล็กเจอแล้วเฟีย นี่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 
น่ารักสิ
ไปเล็กเจอแล้วไปเล็กเจอแล้วนี่ไง
นี่เหรอพี่อ่ะ
Ja,
โอ้
så liten.
อ๋อ โอลีฟ <laughs> ยาวเหมือนโอลีฟเลย
Men den är jättelång.
อ๋อ
Mamma, hittar den
ดู ดู โอ้โห โอ้โห เป็นไงบ้างดอกนี้ มีหนอนเจาะเป็นเรื่องปกติเลย ฮะ ทำไมหนอนเจาะวะ เซ่เด้อ ได้กี่ล่ะ
พี่เล็กเก็บคันตาเร่สวยเนาะปัดเพื่อน้องนี่ลาวลาวลาวจินปัก
แล้ววันนี้ โอ้โห เห็ดดำกำลังเกิดทุกคนนี่เห็ดดำ
พี่เล็กมันนี่มันใช่กระยวนไหมอ่ะมันไม่ใช่มั้ง
ใช่
ไม่ใช่หรอก
ใช่ ทำไมจะ อ๋อ อาจจะไม่ใช่คันยูอ๋อ อันนี้แหละคันยูวันเนี่ย อันนี้แหละคันที่เธอโยนมาเมื่อกี้
ใช่เหรอ
มันจะมีสองสามชนิดที่เขาจะมีชื่อแตกต่างกันออกไปอ่ะ แต่เราก็เรียกเห็ดผึ้งกันทั้งหมดอ่ะ น่ารักน่ารัก เฟีย น่ารักจังเลย
โอ้ที่โตเปีย
ไม่มีหนอนเลยทุกคน วันนี้เราก็มาเก็บเห็ดแบบสนุกสนุกเนาะแบบมาเดินป่า พาเฟียมาเดินเล่นในป่า พาเฟียมาเดินเล่นในป่า ใช่ไหมเฟีย ธรรมชาติบำบัด
นี่ไงพี่เล็กอยู่ในป่าพวกแบงน่ารักจังไม่แน่ใจมันใช่ไหมนี่
เก็บขึ้นมาดูสิคะ อู้น่ารักเชียวอ้าวใช่
มันใช่ปะล่ะ
นี่แหละคันยูอัน
อือหือ
อย่างเงี้ยเลยเขาเรียกว่าคันยูอัน
ปั๊บ หรือยังไง
ไม่เพราะว่ากินแล้วพี่มี เธอเข้าใจไหมว่าไอ้ fruksvamp อ่ะมันจะหน้าตาคล้ายๆเห็ดดินอ่ะ
มวนท้องก่อนเลยไง
ไม่ไอเห็ดพิษอ่ะ fruksvamp อ่ะมันจะหน้าตาคล้ายๆเห็ดไอเนี่ย เห็ดดิน
เขาไม่บอกเขาเลยกินแต่คำยวนเด้อ
ไม่ไม่ไม่เห็ดดินพี่ก็อยากกิน เพราะพี่ คือว่าถ้าเกิดไม่ได้เก็บเองอ่ะ พี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจไง
เข้าใจอยู่
ได้ขาค่ะทุกคน
ไปหาหมอบอกกินเห็ดพิษมาอายเขาเด้
เนอะ โอ้ ไม่ถ้าเกิดว่า <laughs> มัวแต่อายก็ตายพอดีเธอ เกิดเป็นครอบครัวเลยเฟีย โอ้ยน่ารักจัง เห็ดไง เกิดเป็นแฝดเลยเนี่ย เห็ดแฝดเนี่ย tvilling อ่ะ tvilling อะเฟีย titta เธอปั่นจักรยานมาเหรอ
ปั่นจักรยานมา นั่นเหรอ รู้แต่ว่ามา
โชว์หน่อย โชว์หน่อย ใหญ่มากเลย
มีตัวนี้ด้วย อี้เขืออี้เขือ
อุ้ย สวยมากเลยอะดอกนั้นอะเนาะ
รากเยอะอ่ะ
อู้ป้าเล็กเจอหนึ่งดอก
รากเยอะ
ป้าเล็กเจอหนึ่งดอกป้าเล็กเจอหนึ่งดอก
โอ้แต่ขาใหญ่มากอ่ะ สวย
เธอชอบปฏิขาใหญ่ๆงั้นอะ
ไม่พี่เล็กเก็บเห็ดไปก็บอกโอ้โหถ้าเห็ดขาใหญ่เลยชอบทีกูขาใหญ่เพราะมันสวย
<laughs> นี่ไงป้าเล็กก็เจอ
น่ารักไหมตะมุตะมิ
สวยมากเลย
นี่ค่ะถ้าสมมติมันเนินแบบนี้มันเก็บเห็ดง่ายอย่างนี้แหละมันคือมันเห็นนะ
โอ้น่ารักจัง
ป่าเห็ดน้อง ทั่วทิพย์ทั่วแดน
ป่าเห็ดมะลิ
คือคนแถวนี้เขาไม่ค่อยกินเห็ด
ใช่ไหม อุ้ย เน่านิดโอ้ไม่น่าทำกรรไกรหายเลยทุกคน
หน่อย
เห็ดอันนี้เล็กออกแล้วเนี่ย เห็ดทรัสคันเตรลเห็ดนี่ไงอีกหนึ่งดอกทุกคน
อะไรนะเห็ด
เป็นไงบ้างดอกนี้ วัยกลางคนของแม่เฟีย น่ารักอีกแล้ว น่ารักตลอดเลยแม่เฟียน่ะ อ๋อเนี่ยไปทอดคงอร่อยมากเลยมันแก่แล้วอะ ไปเฟียโกที่แม่แล้วว้าว
ไม่น่ารัก
วันที่เธอมาเธอไม่เจอใช่ไหม
น้องไม่ได้มาฝั่งนี้เลยน้องจุดแค่นั้นแล้วน้องก็ลงไปเพราะน้องไปไม่ไหว
นั่นไงข้างหน้าเธออีกดอกนึงน่ะ
เออ เพราะหนูหนักหนูก็เลยไม่ไปต่อหนูแบกไม่ไหว
อ้าวลืมถ่ายรูป
แน่นอนอย่าได้จะสนิทกันได้ เสียที่ดูมาเสียเอ็นทุกแต่ที่เรือ ฮะก็โอเคก็ไปแล้วเนาะ
ทำไมตาดีจังเลยอ๋อป้าเดินมาตรงนี้แล้วป้าต้นไม้บังไงป้ามองไม่เห็น เห็นไหมทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันถามไปได้เลย
อะไรลูก
ได้ค่ะบิวร่าหรือว่าวิดีโอลองถามก่อน
ถ่ายอะไรนะ
ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอบีเดอร์
โบดก เขาแบบว่าดันหญ้าขึ้นมาทุกคนแต่ไม่แน่ใจว่า เขาจะสวยงามไหม ไม่ค่อยทันหนอนเนาะ จะบอกว่าป่าน้องมะลินี่ ป่าสวยมากเลยอะ่ะ เราก็อยากมีเพื่อนเก็บไง ตัวเส้นดินเจาะทุกคนแต่ไม่เน่า เออเน่า น่ารักเชียว ป้าเล็กเจอตรงนี้แป๊บหนึ่ง สวยมากเลย น่ารักมากเลยเฟียโอ้ย <laughs> วาฟีนวะ
Mm.
Jättefin. Ja, vad är det för någonting? อือหือ แต่มัน โอ้ย นี่ดอกหนึ่งเฟีย ยุงกัดเฟียเหรอลูก
อืม พอตะวันเริ่มตกดินยุงเริ่มมา
เออว่ะ ยุงเริ่มมาแล้ว ยุงกัดหลานละ ยุงกัดหลานน้อยละ หลานน้อยเฟีย
หลานน้อยก็ทำหน้าแมงหน้างำแล้วนะ
อ๋อ vi ska hem snart เฟีย Vi på väg till bilen. Vi är på väg till bilen เฟีย Så. Så. Tack. ไป go.
นั่นข้างหน้าพี่เล็ก
เอ้า โอ้เนาะ ป้าเล็กมองไม่เห็น
ดอกสมุตะมิใช่
ทากเริ่มเจาะ
หรอ
แต่ว่าหนอนไม่เจาะ สามดอกเลยทุกคน เห็ดป่ามะลิ เห็ดป่าน้องมะลินี่ต้องเดินขึ้นเขาเด้ สวย จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน โซเฟียแบบว่า งอแงอยากจะกลับบ้านละ แบบว่าเดินขึ้นเขาเหนื่อยมาก เพราะบ้านแถวบ้านน้องเขามีแบบ ป่าบ้านเขาเป็นเขาไงคะ